สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอ เครื่องนับเหรียญอัตโนมัติจากกลุ่ม CPEEI นะคะ จัดทำโดย นางสาวสุรินทร เทพบุตร นายชนกานต์ คำพิลา นางสาวอภิสรา มากมั่ง นางสาวสิรินทิพย์ ยางสันเทีย นางสาวมณฑกานต์ จานสิบสี สาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ ที่มาและความสำคัญของมินิโปรเจกต์เรื่องนี้นะคะ โดยทั่วไปในปัจจุบันเทคโนโลยีมีการก้าวหน้าและพัฒนาอย่างรวดเร็ว จึงทำให้ปัจจุบันมีการผลิตเครื่องอำนวยความสะดวกที่ใช้ในชีวิตประจำวันอย่างมาก ซึ่งการให้คนมานับเหรียญจำนวนมากนะคะ อาจเกิดปัญหานับผิดเสียเวลาได้นะคะ โครงงานนี้จึงออกแบบเครื่องนับเหรียญอัตโนมัติ ให้จำแนกเหรียญขึ้นมาเพื่อจำแนกเหรียญแต่ละชนิดโดยพิจารณาจากขนาดของเหรียญที่แตกต่างกันค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ 1. เพื่อศึกษาการจำแนกชนิดของเหรียญ 2. เพื่อช่วยให้ผู้ที่ต้องการใช้เครื่องนับเหรียญได้ประหยัดเวลานะคะ 3. เพื่อเพิ่มมูลค่าของชิ้นงานค่ะ 4. เพื่อฝึกการแก้ไขปัญหานะคะ 5. เพื่อนำไปใช้ในชีวิตจริงได้ค่ะ 6. เพื่อใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะ
ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ สามารถนำความรู้ทางทฤษฎีมาประยุกต์ใช้ในทางปฏิบัติได้ ได้รับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับระบบไมโครคอนโทรลเลอร์ ได้รับความรู้เข้าใจเกี่ยวกับการทำงานของระบบควบคุมอุปกรณ์ต่างๆ สามารถทำงานเป็นทีม รู้จักคิดวิเคราะห์แก้ปัญหาและพัฒนางาน ถ้าเครื่องนับเหรียญประสบความสำเร็จ จะช่วยให้ผู้ที่ต้องการนับเหรียญได้ประหยัดเวลา มากยิ่งขึ้น
ต่อไปจะเป็นเกี่ยวกับ หลักการทำงานของ เครื่องนับเหรียญนะครับ โดยหลอด LED 2 อันจะใช้เตือนว่ามีเงินครบหรือเปล่าครับ ถ้า จำนวน เงินที่เราต้องการน้อยกว่า จำนวนเงินที่เรามีหลอดไฟสีเขียวจะทำงาน แต่ถ้า จำนวนเงินที่เราต้องการ มีมากกว่าเงินที่เรามีหลอดไฟสีแดงจะทำงานครับ ซึ่ง จอ LED จะ มีการทำงานอยู่ 3 หน้านะครับ โดยหน้าแรกจะอยู่ ด้านบน แล้วก็หน้าที่2อยู่ตรงกลาง หน้าที่3ก็ด้านล่างนะครับ โดย ปุ่มการทำงานก็จะมี4ปุ่มดังนี้นะครับ หน้าแรกก็ เป็นการล้างค่าเหรียญ1บาท ปุ่ม2ก็เหรียญ5บาท ปุ่ม3ก็เหรียญ10บาท ส่วนปุ่ม4ก็เป็นการเปลี่ยนหน้านะครับ แล้วก็ หน้าที่2 ปุ่มที่2จะเป็นการแก้ไขหน้า add to นะครับ โดยจะมีปุ่ม1เป็นการเพิ่มค่า ส่วนปุ่มที่3จะเป็นการลดค่า แล้วก็หน้า4ปุ่มที่4ก็จะไปหน้าที่3นะครับ หน้าที่3ก็ หลักการเดียวกันกับหน้าแรกเลยครับ แล้วก็เราจะมีเซ็นเซอร์ในการตรวจจับด้วยกัน3เซ็นเซอร์ครับ ตรวจจับเหรียญ1บาท เหรียญ5บาท แล้วก็เหรียญ10บาทนะครับ อันนี้ก็เป็นการทำงานแบบคร่าวๆนะครับ
ต่อไปจะเป็นราคาพวกวัสดุและอุปกรณ์นะคะ 1จะมีคัตเตอร์เล็ก 2 อันราคา 40 บาท กาวน้ำและกาวแท่งรวมๆแล้ว 60 บาท สายจัมเปอร์ผู้เมีย 30 บาท บอร์ด Arduino R3 190 บาท โมดูลสวิตช์ 80 บาท เคเบิล ไท 20 บาท แผ่นโฟโต้บอร์ดขาวสั้น 30 บาท ชุดปากคีม 20 บาท ไฟแสดงสถานะ 2 ดวง 30 บาท สายจัมผู้ผู้ 30 บาท ฟิวเจอร์บอร์ด จอ LCD 120 บาท กระดาษห่อของขวัญ 10 บาท รวมๆแล้วอยู่ประมาณ 765 บาทค่ะ
สรุปผลการทดลองนะคะ เครื่องนับเหรียญสามารถนับเหรียญและแสดงผลได้อย่างถูกต้องแม่นยำตามที่เราต้องการ โปรแกรมที่เราเขียนและคอมไพล์ ไม่พบปัญหาใดสามารถรันได้ปกติ ในส่วนของผลแสดงนั้นสามารถแสดงผล ในจอ LCD ได้สามารถแสดงผลได้อย่างถูกต้องรวดเร็ว และ ตามที่เราต้องการ เซ็นเซอร์สามารถตรวจจับค่าได้ถูกต้องเป็นไปตามที่ต้องการ เนื่องจากส่วน LCD โปรแกรม และเซ็นเซอร์ไม่มีส่วนไหนทำงานผิดปกติทำให้เครื่องทำงานได้ดี อุปสรรคและปัญหาในการดำเนินงาน 1. บัดกรีสายไม่ค่อยติด อุปกรณ์มีข้อจำกัดในการติดตั้งใช้งาน 2. กล่องจำลองไม่แข็งแรงพอ 3. ช่องใส่เหรียญเล็กเกินไป แนวทางในการพัฒนา 1. เครื่องนับเหรียญอัตโนมัตินี้สามารถนำไปพัฒนา จากปัญหาความผิดพลาดในการนับเหรียญ โดยการออกแบบและแก้ไขตำแหน่งเซ็นเซอร์ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพการใช้งานสูงสุด 2. หาวัสดุในการทำกล่องให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้น ภาพประกอบในการดำเนินงานนะคะ
ต่อไปนะคะจะเป็นวิดีโอการ แสดงผลการทำงานนะคะ เป็นตัวอย่างการทำงานของเครื่องค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะเป็นตัวแทนจากกลุ่ม CPEEIEI นะคะ จะมานำเสนอการใช้เครื่องนับเหรียญอัตโนมัติค่ะ
เดินเข้ามาเลยครับ โอเคครับ เครื่องนับเหรียญนะครับ อันนี้คือหน้าแรกของเครื่องนะครับ จะมีหน้าบอกว่า want to คือจำนวนเงินที่เราต้องการจะเก็บ total คือจำนวนเงินที่เรามีอยู่ ตอนนี้คือเรายังไม่มีสักบาทเลยนะครับ แล้วก็ ปุ่มนี้คือปุ่ม reset ค่าเงินเหรียญบาท เหรียญ5บาท เหรียญ10บาท แล้วนี้คือปุ่มเปลี่ยนหน้านะครับ จะมีด้วยกัน3หน้าครับ อันนี้หน้าที่1นะครับ หน้าที่2นะครับ หน้าที่2จะเป็นการแก้ไขจำนวน want to ที่เราต้องการครับ โดยเราจะเริ่มต้นที่1 ถ้าเรากดปุ่มที่2 มันจะเปลี่ยนเป็น 5 10 100 แล้วก็ 1,000 นะครับ โดย ปุ่มที่1จะเป็นการเพิ่มนะครับ ส่วนปุ่มที่3จะเป็นการลด ถ้าเราต้องการ 900 ก็ กดเปลี่ยนเป็น 100 แล้วกดปุ่มที่3เพื่อลดเป็น 900 นะครับ ต่อไปนะครับ หน้าที่3ครับ จะบอกจำนวนเงินที่ เราได้จำนวนเหรียญ ว่ามีเท่าไหร่ เหรียญ1บาทมีเท่าไหร่ เหรียญ5บาทมี เท่าไหร่ และเหรียญ10บาทมีเท่าไหร่ นะครับ เราจะมาหยอดเหรียญกันเลยนะครับ และนี่หน้าที่1ครับ จะบอกจำนวน ที่เรามีทั้งหมดคือ 50 บาท แต่หน้าที่3จะบอกจำนวนเหรียญ ว่าเรามีเหรียญ1บาทกี่เหรียญ เหรียญ5บาทกี่เหรียญ และเหรียญ10บาทกี่เหรียญ แล้วการทำงานของหน้าแรกกับหน้าที่3จะเหมือนกันนะครับ ปุ่มพวกนี้คือการรีเซ็ตค่า เหรียญ1บาท กรณีที่จะเอาเหรียญออกไปใช้นะครับ ปุ่มที่2กับ3ก็เป็นเหรียญ5บาท เหรียญ10บาทเหมือนกันครับ ก็ขอจบการทำงานเพียงเท่านี้ครับ
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ